สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจัดทำนวนิยายรักโรแมนติกสองเล่ม ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับเด็กอาชีวศึกษา และแฝงไปด้วยความรู้ในสายอาชีพ หวังสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้แก่เด็กอาชีวศึกษา รายละเอียดของเรื่องนี้เป็นอย่างไรไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
ใต้ปีกรักที่ประพันธ์โดยคณิตยา หรือคติยามหาศิลป์และวางหัวใจไว้บนก้อนดิน ประพันธ์โดยพิมพิสุทธิ์หรือพิมพิสุทธิ์วรรณรมเป็นนวนิยายรักโรแมนติกสองเล่มที่ผู้แต่งหวังสร้างความภาคภูมิใจให้แก่เด็กอาชีวศึกษา และมีเนื้อหาที่เน้นไปในความสำคัญของการเรียนในสายอาชีพ โดยใต้ปีกแห่งรักว่าด้วยเรื่องราวความรักโรแมนติกสู้ชีวิตของตัวละครเอกที่เกี่ยวพันกับอาชีวะอุตสาหกรรมที่ต่อสู้จนสามารถก้าวขึ้นมาเป็นคนไทยรายแรกที่ผลิตเฮลิคอปเตอร์บังคับแบบครบวงจรลำแรกที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกโดยเรื่องนี้มาจากประวัติจริงของศิษย์เก่าอาชีวะอย่างกัสมาถาวรซึ่งเป็นคนไทยคนแรกในอาเซียนที่ผลิตเฮลิคอปเตอร์บังคับแบบครบวงจร ส่วนวางหัวใจไว้บนก้อนดินว่าด้วยเรื่องราวรักโรแมนติกการพึ่งพาตนเองคุณค่าของการเรียนด้านสายอาชีพเกษตรกรรมเพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจและเห็นความสำคัญของสาขาเกษตรทั้งยังหวังให้เด็กสายสามัญอยากเรียนอาชีวะมากขึ้น
นวนิยายที่ออกมาสองเล่มนี้เนี่ยมันไม่ใช่นิยายแบบ ไร้สาระ แต่เป็นนิยายที่มีสาระที่ลึกซึ้งมาก นั่นก็คือของในเรื่องของเอ่อที่วางชื่อใช้ที่เขาใช้ชื่อว่า วางหัวใจไว้บนก้อนดินที่ที่เน้นเรื่องเกษตรเนี่ยเนื้อหาเกี่ยวเรื่องเกษตรทั้งเรื่องพืชเรื่องสัตว์เนี่ย ถูกต้องแล้วก็ลึกซึ้ง ในขณะที่ในเรื่องของใต้ปีกรักเนี่ยเนื้อหาเกี่ยวเรื่องเทคโนโลยีก็ถูกต้องแล้วก็ลึกซึ้งแล้วก็ทันสมัย
เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาย้ำด้วยว่าการจัดทำนวนิยายทั้งสองเล่มนี้เป็นหนึ่งในการ rebranding ภาพลักษณ์ของอาชีวศึกษาให้ดูไม่รุนแรงและน่ากลัวเหมือนที่ผ่านมาโดยเน้นการเจาะกลุ่มเป้าหมายวัยรุ่น
ให้อาชีวะเนี่ยได้ไปนำเสนอสิ่งดีๆกับพี่น้องประชาชน เมื่อทางหนึ่งที่มีเป็นข้อเสนอเลยนะครับมองว่าการที่เราจะให้เด็กมาเรียนสายอาชีพให้มากขึ้นเนี่ยเราคงต้องเจาะไปถึงกลุ่มเป้าหมายโดยตรง ซึ่งกลุ่มเป้าหมายโดยตรงที่จะมาเรียนอาชีวะก็คือเด็กที่จบมสาม เด็กจบมสามซึ่งเป็นช่วงวัยรุ่นเนี่ยเราต้องไปสร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจเขาให้เขาเห็นว่าอาชีวะเนี่ยดี
สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษายังมอบหมายให้แผนกวิชาการพิมพ์วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีออกแบบและจัดพิมพ์นวนิยายทั้งสองเล่มนี้จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน ชุดโดยไม่ได้จัดจำหน่ายแต่จะส่งมอบให้กับวิทยาลัยอาชีวศึกษาในสังกัดสอสและวิทยาลัยอาชีวศึกษาเอกชนทั่วประเทศรวมถึงโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.ที่เปิดระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนขยายโอกาสและเปิดสอนระดับมัธยมปลายประมาณ เก้าพัน แห่งและห้องสมุดประชาชนของสำนักงานบริหารงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน เก้าร้อยสิบเอ็ด แห่งพร้อมคาดหวังว่าในเดือนพฤษภาคมนี้นวนิยายทั้งสองเล่มนี้จะถึงชั้นวางในห้องสมุดเพื่อให้นักเรียนได้อ่านส่วนจะมีการจัดทำเพิ่มหรือจะนำไปทำเป็นละครหรือไม่ก็ต้องดูกระแสตอบรับอีกครั้ง